สวัสดีครับ ผมชื่อนครินทร์ ปัญญาวงค์ครับ ก็สนใจแล้วก็ทำงานเกี่ยวกับงาน Visual Art ผลงานที่ผ่านมาผมทำงานจิตรกรรมที่นำเสนอภาพ Image ในฐานะภาพแทนความคิดบางอย่างที่เล่นกับการรับรู้และตีความของผู้ชมครับ ผลงานในโครงการ Early Years Project ครั้งที่ เจ็ด ของผมนี้ ชื่อโครงการ Nature Digital Dialogue ศึกษาขอบเขตกระบวนการสร้างสรรค์ภาพของสื่อจิตรกรรมและภาพถ่าย หยิบยืมจำลองเอ่อระบบแสงและสี เน้นไปที่คู่สี Positive และสี Negative เป็นหลักครับ ผมเลือกภาพของสวนสาธารณะ ที่แสดงภูมิทัศน์ทางธรรมชาติ และสิ่งที่ประกอบสร้างขึ้นโดยมนุษย์ในพื้นที่เฉพาะ ซึ่งมีความเชื่อมโยง กับผู้คนและสังคมในหลายมิติ ก็กระบวนการสร้างสรรค์ผลงานก็เริ่มจากไปถ่ายภาพสวนสาธารณะครับ ในต่างช่วงเวลา แล้วก็เก็บเป็นต้นแบบสำหรับเพื่อเอามาปรับปรุง แล้วก็ทดลองสำหรับสร้างเป็นงานจิตรกรรมครับ แล้วก็เมื่องานจิตรกรรมเสร็จ ผมก็จะนำภาพเหล่านั้นนะครับ ไปกลับสีในโปรแกรมคอมพิวเตอร์ แล้วก็ปริ้นภาพขยายออกมาเพื่อจัดแสดงครับ ผลงานของผมก็จะแบ่งเป็น สาม ส่วนครับ ในส่วนแรกก็จะเป็นภาพสีปริ้นออกมาขยาย แล้วก็จะเป็นงานจิตรกรรมที่จัดวางคู่กัน จะเป็นสี positive แล้วก็สี negative ครับ แล้วก็ในส่วนที่ สอง จะเป็นภาพขาวดำที่จะพิมพ์ออกมาขนาดเล็ก จำลองเหมือนการรับรู้มองเห็นภาพผ่านโทรศัพท์มือถือของเราครับผม แล้วก็ในส่วนสุดท้ายจะเป็น archive ทั้งหมดที่ผมเก็บบันทึกขั้นตอนระหว่างการพัฒนาผลงาน เก็บเป็นรูปถ่ายแล้วก็ภาพร่างทั้งหมด ผลงานของผมทั้งหมดเนี่ยครับ ผมตั้งใจจะให้มันเป็นเหมือนบทสนทนาของภาพที่สะท้อนกลับไปกลับมาระหว่างกัน ผมหวังว่าผู้ชมครับจะได้ใช้เวลามองสีมองเห็นภาพ แล้วก็ตรวจสอบการรับรู้ความรู้สึกของตัวเอง ไปจนถึงนำความรู้สึกเนี้ยครับไปขบคิดแล้วก็เชื่อมโยงกับการมองเห็นภาพ ที่เราเห็นอยู่มากมายในยุคสมัยปัจจุบันเนี่ยครับผม